ลูกขุนก็อยากเล่นน้ำนะคะเด็กๆก็กลัวตก
เอาเอาเด็กๆมาส่งก่อนครับ
เล่นน้ำทั้งวันแล้วยังอยากเล่นอีกน้องขุน ได้เวลากลับบ้านเราแล้ว
อย่าเพิ่ง
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ได้เวลามารับลูกชายกลับบ้านแล้วนะคะ น้องคุณอยู่ตรงไหนเนาะวันนี้คุณพ่อพามาปล่อยป่าค่ะมาเล่นน้ำทั้งวันเลย ถึงเวลาก็มารับเขากลับบ้านค่ะ ตรงนี้เป็นวัดป่านะคะ อ่ะอยู่ไหนเด็กๆอยู่ไหน ไปยังไงนี่ ไหนช้างอยู่ไหน เดี๋ยวต้องถามควาญรักนะคะเพราะ
ช้างอยู่นี่แหละครับใกล้ๆนี่แหละแต่รถมันเข้าไปไม่ได้ครับ
โอ้ย เอารถไม่ได้เราต้องจอดรถไว้ข้างนอก จอดรถไว้ไว้ข้างนอกนะคะแล้ว แล้วค่อยเข้าไปหาน้องขุน เดินเข้าไปเนาะ ไม่ขึ้นไปจอดตรงนู้น มีเผื่อมีรถเข้ามา เราจะไปหา Khunngein กัน อันนี้เป็นน้ำมูลแล้วบอกถึงใจไหม
น้ำมูลครับน้ำมูล
น้ำมูลนะคะน้ำมูลที่ติดระหว่างอำเภอชุมพลกับอำเภอสตึกบุรีรัมย์นะคะ ไปไปกันเลย เดี๋ยวคุณพ่อดับเครื่องก่อน เดี๋ยวไปดูว่าเด็กๆอยู่ยังไงนะคะพอดีให้น้องภูมิกับน้องเอิร์ธมาเฝ้า นู่นไงค่ะเดินมาแล้ว คุณอยู่นะ หอบสัมภาระมาเลยควาญรักมาเปิดท้าย บรรยากาศดีมากเงียบสงบมากเลยนะคะ ควาญรักเปิดท้ายออก เอาเอาเอาวางไว้นะ ดูน้องภูมิพอดีให้ รอจะเป็นชั่วโมง น้องคุณเด เล่นน้ำอยู่นะคะดูค่ะหอบ ไปแล้ว เดี๋ยวพาไปดูลูกชายกัน อันนี้ก็น้องเอิร์ธนะคะมาเฝ้าอยู่สองคน โอ้ยนู่นไงคุณเห็นคุณไหม แม่แม่มองเห็นลูกชายไหมคะ อะไรตะพุ่มตะพุ่มอยู่ไกลๆเนี่ยค่ะ ใครเอ่ย <laughs> ใครเอ่ยตัวดำๆอยู่ไกลๆ คุณเองครับเดี๋ยวเราไปดูแล้วคุณพ่อจะไปหาน้องขุนยังไงในเมื่อมีน้ำมูล ปิดทางไว้ เอาแล้วเดินมานี่ไปได้ไหมนี่ขวัญรัก ฮะ
มันเป็นป่า
อุ้ยเดินไม่ได้ ต้องเดินกลับไปทางนู้นค่ะ โอ้ขวัญรักก็ไม่บอก อืม
ภูหมาปอกภูมิ หมาปอก
ไปกันค่ะจะตามขวัญรักไปดู ท่านหญิงเคยมาแต่ว่าแต่ไม่รู้ว่า ผูกยังไงอะไรยังไง ไหนควานรัก โอ้ยนี่เขามี เขามีทางมาเรียบร้อยอย่างดี เราก็ไปเดินลัดป่า คิดถึงลูกชายไม่ได้เห็นทั้งวันเลย เล่นน้ำคงจะสบายใจเขาละค่ะเด็กๆบอกว่าเล่นทั้งวันเลย ไหนคุณไหนคุณ
จ่ายโทรศัพท์ อย่าลืม
พาคุณมาเป็นเด็กวัด ไหน
ต้องลอยข้ามน้ำไปครับ
เอา
ไปด้วย
ว่ายน้ำไปหาน้องขุนเหรอคะ
ครับ ต้องลอยไปครับเพราะว่า ตรงนี้มัน ก็ช้างเดินไปได้ครับแต่ว่า
คุณเดินไป
ควานไปไม่ได้ครับเพราะว่าควานต่ำกว่าช้างเนาะ
อ๋อ
ครับต้องลอยข้ามไปครับผม ต้องใช้
ไปรับลูกชายค่ะ ลุยน้ำไปรับลูกชาย
เดี๋ยวหายใจก่อนครับ หายใจให้ ปอดเราพองพองโต
ไหนน้องคุณอยู่ตรงไหนก็อยู่ใกล้ๆโอ้ความรักก็บอกหายใจเนาะ
ไม่ เราต้องหายใจเพื่อจะข้ามน้ำไง แบบ คือเอาลมหายใจเอา
ก็ว่ายไปไม่ใช่เหรอคะ
ว่ายอยู่แต่ว่าเอาอากาศบริสุทธิ์เพราะว่าเราต้องใช้แรงเยอะนะครับ
อ๋อค่ะ ไปเลย มันย้อนแสงอะตรงนี้
ไหวดิ
เอาหนึ่งสองไป
อืม ความไม่เห็นไม่เห็นความรักความรักน่าจะมุดนะคะ ได้แล้วค่ะเก็บโซ่เก็บลายพา Khunngein ออกมาแล้วค่ะเห็นไหมคะ เดินมาแล้วค่ะ
ด้วย
อืม
ลง แกบลงแกบ ลงแกบ แกบลงเนี่ยนอนลง ลงขึ้นมา ทำอะไร ขึ้นมา
ขึ้นไปพร้อมกันเลย
เออ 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 นู่นเดินไปนู่นเดินไปนู่นนู่น
ตรงไหนพี่รัก
นี่เดินไปนี่
แล้วทำไมไม่ไม่ขึ้นช้างมาด้วยกัน
แล้วทีนี้นาลึก
นอนลง อันนี้ลอยมาหาช้างนี่มาขึ้นช้างไปนี่ก็ อ่ะ เอ๊ะ เอา
พี่รักไว้ก่อนอันดับหนึ่ง หัวเลย
ไปเถอะ
มืดมากเลยความรัก
เดี๋ยวมาให้ช่างเนี้ย
มาแล้วค่ะ
มาขามา มาได้ไหม
เอาเอาเอาผู้มาส่งก่อนเอาผู้มาส่งก่อน
เออ เออเออไป เฮ้
ลูกขุนก็อยากเล่นน้ำนะคะเด็กๆก็กลัวตก
เอาเอาเด็กๆมาส่งก่อนครับ
เล่นน้ำทั้งวันแล้วยังอยากเล่นอีกน้องขุนได้เวลากลับบ้านเราแล้ว
เด็กข้ามน้ำก่อนครับ แกบลง แกบลง
ครับคุณรถเขาคุณเลย
แกบลงนอนลง
รัก
นอนลง แกบ แกบลงแกบ
เจ็บ
ยากคุณรถเขาคุณไปเลย
เอาโดดโดดเอา
ลึกไหมน้ำอ่าว่ายมาฝั่งนี้นี่
เออ ไปเดิน เดินแน่ไป
ไปค่ะ
เดิน
เพราะว่าน้ำอาจจะมองดูเหมือนใกล้ๆนะคะแต่ตรงตรงที่ลงไปอ่ะน้ำลึกมาก
ลื่นหัวครับ เป็นยอด
<laughs> เดี๋ยวไปรับน้องเอ๋อนะเด็กๆลงไปด้วย ลงไปน้องขุนเลยได้ไปรับหลายรอบเลย ได้เล่นแล้วไม่อยากไปไหนนะคะน้องขุน ภาพจะมืดหน่อยนะคะเพราะว่าย้อนแสงกับตะวันค่ะ คือตอนไปคือเด็กๆว่ายน้ำไปนะคะ พอตอนกลับ
กด
หมดแรงค่ะ
กด น้องไม่กดผมเกือบตายครับ
<laughs>
อะไรนั่น เออ
หันข้างหันข้างควาญรักเออหันหลังเอาเร็ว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 
อย่าดึงก้นเนี่ย มาเอา เฮ้
ใจเย็นใจเย็นน้องเอิร์ธใจเย็นเย็น
เฮ้
ไอเอิร์ธ
เนี่ย เฮ้ เฮ้
โอ้
เดี๋ยวนะแล้วเด็กๆจะลงไปทำไมถ้าอย่างนั้น
เนี่ย
<laughs> ขุนอย่าแกล้งขุน
เนี่ย
รีบมาน้องขุนเดี๋ยวเด็กๆตก
ไป ไปเล่น
ได้เล่นน้ำแล้วไม่อยากขึ้นนะคะน้องขุน
เอาเฮ้ย
เดี๋ยว
มาลงมา เอาลงกัน ลงกัน มาลงมา
โอ้ยเอิร์ธ
เอาเฮ้ยมา
วันนี้ตัวดำเลย
เล่นน้ำทั้งวัน
ลงลงมาเอาเฮ้ย
ขุนเล่นน้ำทั้งวันเลย
ไอเอิร์ธ
ไปเดินไปนู่น
เอาเด็กๆถือของออกไปก่อนเลยเดินนำหน้าน้องขุนไปรอที่รถเลย
เอา เฮ้ย อืม
หอบเสื้อควาญรัก
เอา
ไปกลับบ้านเรา ไปรีบไปเด็กๆเดินออกนำหน้าไปก่อนเลย
เอา
พอดีเล่นน้ำคุณพ่อไม่ไม่ได้ไม่ได้ใส่สร้อยคอนะคะคือแก้วออกเนาะ
สร้อยคอขาดครับ
เอาขาดเหรอคะ
ครับขาดแต่เมื่อเช้ายังหาไม่เจอเลยครับ
เขา โอ้นึกว่าคุณพ่อแกะสร้อยคอออกเพราะว่ากลัวน้องขุนเล่นแล้วไปติดไม้ติดอะไร ไปเลยค่ะโอ้โหตัวดำมาก
เล่นน้ำทั้งวันครับวันนี้ เล่นน้ำทั้งวันเลย
<laughs>
ดีนะครับที่ผมไม่
ไปกัน
ผมถ่ายไม่ทันควาญหญิงมันต้องลอยน้ำไปแบบนี้แหละครับ
อืม
มันไปถ่ายไม่ได้กล้องเราจะเปียกครับ
อันนี้ถ่ายภาพก็ไม่ค่อยชัดนะควาญรักภาพมันมืด ไปกลับบ้านเรา มาเด้อขวัญน้องขุนอยู่ตรงไหนมาขึ้นรถแม่ม่วงคำกลับบ้านเรา ดูค่ะ ตัวดำมาก เล่นทั้งวันจะพาขึ้นยังไม่อยากขึ้นนะคะยังอยากเล่นต่อนะคะน้องขุน ตัวส่งท้าย วันนี้ขุนมีความสุขมากๆเลย
อย่าพี่ไว้คิวแท้
<laughs> เดี๋ยวให้เด็กๆเขาเก็บทีละอย่าง ถังน้ำล่ะ
ก็ เรานะครับก็เอา Khunngein มาผูกวันนี้หนึ่งวันนะครับผม คืออยากให้เขาได้ผ่อนคลายนะครับผมได้เล่นน้ำนะครับก็จะไม่ได้มาทุกวันหรอกครับเพราะว่าเราก็มีภารกิจเนาะควานหญิง
ใช่ค่ะ
นะครับก็มีภารกิจเราก็จะไม่ได้มาทุกวันนะครับผม ก็จะพยายามมาสองสามวันครั้งเนาะ
ใช่ค่ะได้ผ่อนคลายบ้าง
ครับผม ครับ
อยากขึ้นรถแล้ว
ถึงเวลาแล้วครับ
อ่า
เขารู้เลยครับผม
ขวัญเอ้ยขวัญมาขวัญลูกชาย Khunngein ขึ้นรถกลับบ้านเรา รู้เลยคงอยากกลับแล้วค่ะค่ำแล้ว คิดถึงบ้าน Khunngein แล้วคิดถึงน้องแต้มน้องถุง คิดถึงต้นสะเดาเคยนอน
เปิดประตูรถก่อน เปิดประตูรถ เนี่ยเอาเป๋ขึ้นไปไว้นู่นข้างกีเดนที่บอกแล้วหลายที่แล้ว
นี่เป๊มึงอยู่ข้างบน เป๊มึงอยู่ข้างบน
นี่
เก็บขึ้นเก็บขึ้นเก็บของขึ้นให้หมดค่ะ
เอาไว้นู่นเอาไว้ตะกร้าไว้ ไว้ตะกร้าไม่ใช่ ขอเอาไปด้วย ข้างกิเลนที่อยู่ข้างเล่น มุนหมดเลย เอาถุงก่อนวัวถุง วัวถุง นะ วัวถุง
เด็กๆไม่นั่งข้างหน้าเหรอควาญรัก จะให้นั่งข้างหลังเหรอ ให้เขาไปนั่งข้างหน้าไหม ขึ้นรถมาก็กินอย่างเดียวเลย เล่นน้ำจนไม่กินหญ้าเลยหรือเปล่าน้องคุณนี่
เสร็จเรียบร้อยครับ
น้องเอิญมาช่วยยกโต๊ะ อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ กลับบ้านเรากัน
ยกข้างล่างสุด เลิกขึ้น
ตะแคง ก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ